สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับอันคู่แฝดอีกแล้วค่ะ B1 B2
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
หนูเพิ่งตื่นค่ะ
หนูเพิ่งตื่นนอนจ้า
หัวฟูไหมจ๊ะ
มาเล่นบ้านนาริตาอีกแล้วค่ะ มาเอานาริตาซอยอัน
มันสิตก
ซอยเอ ซอยนาเอเพิ่นนาริตางอแง ปวด มาต่อสู้กับหลาน
นอนแป๊บเดียววันนี้ต่อสู้กันต่อบัดนี้ เออ ดึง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 จะดึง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 จะ
จ้ะ จ้ะ
หนึ่งจริงจะ
อาจารย์เอ
อ่า อ่า
คนเพิ่งตื่นนอนก็จะอารมณ์จะสี่ละค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
นั่นแหละ
น้องก็สวง เป็นไข่กำลังสวงค่ะ
เหมือนมันขึ้นแลนออมบ้านอยู่คนเลยหัวหัว
นอน
วันตูซ้ายอัน
พูจ้า ยังเกาะ
ซ้ายอัน
ยังเกาะอารมณ์ดีเพราะมีความสุขนะเฮ็ดคือค่ะ
อารมณ์ดีบ่มีความสุข
อีหมูหน่อยเอ้ย
ของผ่าง่ายมัน
เออ ที่หนูจ๋าอารมณ์ไปโหลด เบื้องหน้าเลยล่ะค่ะหน้ายากเขาว่า ดูสาวหน้ายากค่ะ ดูสาวหน้ายากค่ะ จุปุจิปิตุปุจิปิ ตุปุจิปิ
ยิงไหล โตดีโตดีโตดี
เบื้องหน้าเพิ่นโอ้ย เป็นสาวค่ะเว้ย
อืม
ลูกไปแหงกินหัว
ลุงหัว
นอนตื่นขึ้นมายังได้หันหนานหาลุงยิ้มมุยมุยรถ
อืม
อ่ะหนูอะ หนูหายแล้วค่ะ แต่หนูอารมณ์ไม่ดีค่ะ
อยากออกข้างนอกพี่น้องอารมณ์บ่ดี
หนูอยากรอข้างนอก
เอาบ่พาไป
อารมณ์ดีเพราะม
มันหัวแต่เช้าเอาบ่พาไปแอวไป
ีความจุก ใส่บักแอปเปิลอีหล่านะฮะ แอปเปิลที่หนูอยู่ใช้จ้า
ปั่นแอปเปิลและสาลี่กินเลย
เอาอันเอื้อบ้านอันบักท่านนะคะเนี่ย
ฮะ
เอื้อบ้านอันแม่นอันบักท่าน
แอปเปิลเขียว
บ่
ออกเปรี้ยวๆเนี่ยนะ
อีหนู หนู
หนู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 
นาริตาบ่มัดผมละคือผู้ชายเนาะ
เด็กหน่อยนะ
ชาวญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
สาวญี่ปุ่นหน่อยสวัสดีค่ะ คนอยู่บ้านคนได้ค่ะ
ตบมือแล้วตบมือแล้ว
คนอยู่บ้านเขาเลยหมาดใหญ่จังหน่อย คนอยู่บ้านเขาเลยหมาดใหญ่จังหน่อย
เอาไหมพนันไม่บ่ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 เร็ว
คนอยู่บ้านเพิ่นเลยอารมณ์เพิ่นเลยหมาดใหญ่จักหน่อยบ่ลูก อารมณ์ดีพระมีความสุข สาวสุดไล่
อุ้ย อย่า
ยิ้มค่ะ สาวรักยิ้ม
ไอ้ยาไอ้ยา
เช้ารักยิ้มกับเช้ารักยิ้มอย่าเอาโขกหัวเจะควางเด้อ ไม่ใหญ่เอ้ย
ไม่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเจ้าเจ้า ฮัลโหลเจ้าเจ้านาริตะมารายงานตัวจ้า ฮัลโหลเจ้าเจ้าจ้า โบกมือแปะแปะแปะ
ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินหนูไหมคะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
คือนางหมาดแต่ว่าคุณยายได้เฮ็ดมาละ อารมณ์ดีเพราะมีความฉุก ความฉุกความฉุก ทุกได้แนวเรียนดีแล้วบาดนี้บ่ปากบ่ติงเลยบาด บ่ปากบ่ติงเลย โทรศัพท์หน่อยบ่นะ
ซื้อมาให้มื้อเช้า เย็นวัน
ฮัลโหลลูกฮัลโหลฮัลโหล โง่
มีเสียงกบเสียง กำลังสร้างอันแนวอันห้องนาง
บ่กลัวจักซาด
มื้อเช้า กดลง
โอ้โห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 
โอ้มันกดโทรหาป้าแจ๋วอยู่มื้อเช้านี่
หนูโทรหาป่าบ่ลูกบ่
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลจ้า ท่านได้ถามตุ๋ยว่าท่านไหนก็บ่จ๊ะบ่ได้ถามตุ๋ยค่ะ ยามท่าอย่างนั้นเรื่องบ่ถาม
อู้เพจมันหลายกว่า YouTube หลายเท่าอยู่เดียวสองเท่า
ส่วนเอื้อยว่าหันนี่มาลงคลิปบ่ได้ของเอื้อยนะหยังบ่นี่
คือเพจเองล่ะคนก็เลยเป็นหมื่น
แต่ว่าเดียวนี่โอ้ยของเอื้อยเป็นแสน
ก็นั่นแหละหลายดี
เดี๋ยว
ต้องฟ้าวไปถาม
เดี๋ยวให้มันว่างเดี๋ยวมื้ออื่นก่อนมื้อฮื้อ
เพจได้หลาย YouTube
เดี๋ยวทักไปถามอยู่ เดี๋ยวนี้มันสิยากเนาะ
ต้องฟ้าวอยู่
อารมณ์ดีเพราะมีความสุ
ก็หัวเจ้าของก็บ่ให้ได้เดี๋ยวนี้
ข เบิ่งหน้า หน้า
คอดังก้อง อู้ยายหลัง มันหลาย
พูด
ย่างกุยกุย
แข็งแรงแท้เด้อนั่นเด้อ ใส่ตัวได้ลูกใส่ตัวได้ลูก ยิ้ม คุณยาย ยายวัดเยซี่ไปยาย
เอา
เฮ็ดอีหยังน่ะนะ
สวัสดีค่ะ
ยายตรวจเพิ่นอันเพิ่นค่ะเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดค่ะเพิ่นละเพิ่นปาดเฮ็ดเพิ่นตะแล้ว
อยู่ไงลูกอยู่ไง โนริตะ
อารมณ์ดีแล้วเด้
จ้านี่ลูกไว้
นอนตื่นอารมณ์ดีแล้วเด้นอนตรวจ
บอก
หนูอารมณ์ดีละตรวจหนูเศร้าหนายากแล้วเอา
ว่าลูกละ
ยืนมันยืน
ไปหาตรวจได้อเนี่ย
บ่เอาเด้ ไม่บ่เอาเจ้าเด้
ยืน
อยู่น้ำป่าเจ้าอยู่น้ำนาเจ้า
ยายเห็นลิดแล้วยายไปเลย
โอ
โอ้ยยายบอกน้ำก่อนเนาะ
้ เดี๋ยวตรวจไปล้างมือตรวจไปล้างมือตรวจไปล้างมือ้
โอ ยตัวหลังเนี่ย
คือได้เจ้า
เอาอีกแล้ว
มันเป็นจังซั่น
หันมาหาป่านี่มา
มันหาไปเจ้า
อารมณ์ดีเพราะมีความสุขใส่ฮัลโหลฮัลโหล
เฮลฮัลโหลเซฮัลโหล
โทรหาลุงเร็วโทรหาลุง
เซฮัลโหลเพื่อนบ้าน
โทรหาลุงกันดูเร็ว โทรหาลุง
โหลลุงเคนลุงเคนกา ลุงเคนกา
ลุงจ๋ามาหาหนูนะจ้าจ้ะ
ลุงกา ฮัลโหล
ใส่เสื้อตัวนี้คือ
ใส่ให้มันเศร้า อ่านตัวเขียนยาวใส่ให้นะยันเศร้าบ่ทันดีบัด
เอื้อยได้สื่อตัวนี้ เอื้อยได้สื่อตัวนี้
เศร้าเขียนยาว เออสวยที่สุด
อยากสั่งอยู่แน่นอันเนี้ยแต่ว่ามันยังแบบเขาจะฟ้องอดโอนเงินบ่ได้เขาบ่เก็บปลายทาง
อ๋อพี่เดี๋ยวคือโอนเงินบ่ได้
เอาเอื้อเขาจะไปเฮ็ดใหม่เด้เอื้อยลงรหัสในตอนนั้นเอื้อยเป็นบาปานเขาให้สแกนใบหน้าใหม่สแกนบ่ผ่านจักเทื่อเขาให้ไปติดต่อธนาคาร
ซุมื้อมีแต่แนวโอนจ่ายไปเฮ็ดไว้ง่าย
เออ จะว่าหยังเรียนแต่หาแต่หมู่ยาก
เราบ่สัมผัสเงินแล้วเดี๋ยวนี้เราโอนอย่างเดียว
ยากแต่นำหมู่ อารมณ์ดีเพราะอยู่บ้านตัวเอง <laughs> อยู่บ้านเจ้าของกะสิหน้ายากจักหน่อย
อื้อหือ
กะสิมาดใหญ่จักหน่อยบ่ลูก หนู
ถอนหายใจยังบ่บัด
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
นาริตะคือคนญี่ปุ่นอีกแล้วเนาะ ถ้าดังโด่งนี่บ่คือคนญี่ปุ่นแน่เนี่ย เจาะจึงจึงอะเจาะจึงจึงจึงเจาะจึงจึงเจาะจึงจึงจึงเจาะจึงจึง
ไปแล้วก้นกระเป๋ามัน
มันโหลดเป่าป่าบ่มีเงินดอก กระเป๋าป่าบ่มีเงินดอก
ยืนอยู่โดนโดนนั่งมายืนแล้วเพิ่นก็ซบลงหมอน
เออ
เฮ็ดคือ
เวลาเห็นตรวจสมลูก
เอิ้นทวดเอิ้นทวด
โอ้เพิ่นเอิ้นตรวจเพิ่นเอิ้นตรวจ
อยากไปโยนทวดข้างนอกบ่
คุณค่ะ เพิ่นเห็นตรวจ เพิ่นเห็นตรวจตรวจเพิ่นเลือกเฮ็ดได้บ่
เอิ้นทวดมันก็เอาเงินมาฝาก
ยายตรวจเพิ่น มีแฟนคลับได้เอาเห็ดมาฝากอีหลาบานหน้าเอาเห็ดมาฝากเพิ่นว่าหั่นน่ะ
เฮ็ดไปเบิดมื้อบ่มัน
อืม
โอ
โอ้โอสวัสดีค่ะ
้ หยับเลย เอาไปข้างนอกน้ำตัว
จ้าจ้าจ้า
อืม โอ้ย
จ้าจ้าจ้า หนู นาริตาฮัลโหลเร็วฮัลโหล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  ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลนาริตะค่ะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทุกจ้า สวัสดีนะคะนาริตะน้อยรายงานตัว แล้วก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ